ครับผมก็อยู่กับ INTERFACEGAME TH นะครับ ต้อนรับกิจกรรม สุโกยเฟสนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครนะครับ ตัวละครเอ็ดวาร์ดนิวเกตหรือว่าพ่อหนวดขาวนะครับ ก็จะเข้ามาในไม่ช้านะครับ ในตอนนี้ก็ผมจะขอรีวิวเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครหนวดขาวนะครับ มีด้วยกันสองร่างนะครับ แต่ผมขอรีวิวเป็นร่างที่สองเลยแล้วกัน เพราะว่าความสามารถเหมือนกันนะครับ โดยตัวละครนี้จะมีจะเป็นสายนะครับ สาย strength นะครับ แล้วก็คลาสของเขาจะอยู่ที่ striker นะครับ สายทุบ เขาทุบนะครับ เขาใช้มือทุบเอา แล้วก็ความระดับความหายากสูงสุดก็คือหกนะครับ ในร่างที่สองนะครับ จะหกเลย แล้วก็มูลค่านะครับ ห้าสิบห้า ก็คือต้องใช้เยอะหน่อย ใช้เลเวลเยอะหน่อยนะครับ ส่วน combo นะครับ สี่ combo น้อยนะครับ ตีเร็วนิดนึง Max อี เอ็กซ์ พี นะครับ ห้าล้าน ก็ใช้เยอะอยู่นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ จะเป็น Seaquake นะครับ คือแผ่นดินไหว หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ก็ลดเลือดทุกตัวนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีฮอกลดตัวเดียวนะครับ แต่ว่าหนวดขาวลดทุกตัวนะครับ ทุกตัวของทีมทีมเขา แล้วก็ skill นะครับ skill ulti จะขออธิบายเลยว่า เอ้ย skill ไม่ใช่ skill ulti skill กัปตันนะครับ จะเป็นเมื่อเราลดเลือดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack ทุกตัวนะครับ คูณสาม คูณสามทุกตัวเลยนะครับ ทั้งหกตัวไม่ว่าจะตัวละครคลาสหรือว่าชนิดใดนะครับ ก็จะคูณสามทุกตัว ซึ่งถามว่าดีไหม ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้ครับ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงเลือดให้ดี เพราะว่ายกตัวอย่างนะครับ เกียร์สามนะครับ จะคูณ สามจุดห้า เมื่อตี perfect ติดต่อกัน สาม ครั้ง เท่ากับว่า สาม ตัวแรกนะครับ ไม่มีผลครับ ไม่ได้คูณ สามจุดห้า ก็คือว่าเราจะได้คูณ สามจุดห้า จริงๆ ก็เป็นตอน สาม ตัวหลังแล้วนะครับ ส่วนหนวดขาวนะครับ ถ้าเลือดลดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคูณ สาม ทุกตัวครับ ทุกตัวจริงๆครับ ก็คือยิงแรงตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายครับ คือ damage จะมหาศาลมาก ต่างกับเกียร์สามนะครับ ถามว่าดีไหม ก็ดีครับ แต่ว่าต้องเปิดเอาจากบาเทพเท่านั้นนะครับ ก็สายฟรีทำใจนิดนึง ส่วนสายเติมจัดไปครับ อย่ารอช้า กิจกรรมนี้มีแค่ไม่กี่วันครับ เอามาเอามาใช้เอามาเล่นกันก่อนครับ ผมก็อยากเห็นนะครับว่าจะมีใครใช้เยอะแค่ไหนนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่จะลองเสี่ยงดูว่าจะได้จะได้มันมาหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะรีวิว วันเปิดซุโกยเฟสนะครับ วันเปิดบาร์นะครับ ให้ดูแล้วกัน วันนี้ก็ขอ จบ คลิปรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าคงจะได้รับข้อมูลนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะเขียนข้อมูลนะครับ ไว้ด้านล่างลิงก์ YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม Channel กด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ